ในความมืดที่ไร้จุดเริ่มต้น และไร้จุดสิ้นสุด มีบางสิ่ง ที่กำลังกระซิบถามเรา เรามาจากไหน เราเป็นใคร และจักรวาลนี้คืออะไรกันแน่ สวัสดีครับ รู้หรือไม่ พอดแคสต์จะพาทุกท่านไขปริศนาจักรวาลที่ไม่มีคำตอบ จักรวาลที่มีคำถามมากมาย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ
คือภาพจักรวาลที่เราคุ้นๆกันที่แบบว่าเป็นจุดแสงของกาแล็กซี่กระจายตัวไปเรื่อยๆในความมืด ภาพนั้นจริงๆแล้วมันผิดหมดเลยใช่ไหมคะ ได้ยินมาว่ามันมีโครงสร้างที่แบบใหญ่กว่านั้นมาก เป็นเหมือนกำแพงเลย
ถูกต้องเลยครับ ภาพที่เราเห็นกันบ่อยๆ นี้มันเป็นแค่ภาพรวมๆนะครับ ของจริงเนี่ยซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยมันมีโครงสร้างคล้ายๆใยแมงมุมขนาดยักษ์ ที่เราเรียกว่าใยคอสมิก และในบรรดาโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือแผ่นสสารแบนๆขนาดมหึมา ที่เรียกว่ากำแพงกาแล็กซี่นี่แหละครับ
เดี๋ยวสิคะคำว่ากำแพงในอวกาศนี่มันฟังดูแปลกมากเลยนะคะ มันคืออะไรกันแน่คะ ไม่ใช่แค่กาแล็กซี่มากระจุกกระจุกกันเฉยๆหรอ
อืม มันเป็นมากกว่านั้นครับ คือถ้าเรานึกภาพว่าเส้นใยคอสมิก คือเส้นด้ายแต่ละเส้น
อ๋อ เหมือนกับว่ากำแพงกาแล็กซี่ก็คือการเอาเส้นด้ายพวกนั้นมาทอเป็นผืนผ้าผืนใหญ่ ๆ แล้วก็เอาไปกั้นระหว่างความว่างเปล่า แบบนั้นหรือเปล่าคะ
เป๊ะเลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลย มันคือภาพนั้นเลย คือเส้นใยกาแล็กซี่หลาย ๆ เส้นมาเรียงตัวขนานกัน จนกลายเป็นแผ่นใหญ่ ๆ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นขอบเขตล้อมรอบพื้นที่ที่มันว่างเปล่ามืด ๆ ที่เรียกว่า void
Voids.
ครับทำให้ภาพรวมของจักรวาลไม่ได้มีแค่ที่ว่างๆ แต่มีลักษณะคล้ายๆฟองน้ำหรือฟองสบู่ขนาดใหญ่ ๆ มาก ๆ ที่มีกาแล็กซี่เกาะอยู่ตามผิวฟองนะครับ
โห ไม่เคยนึกภาพจักรวาลเป็นแบบฟองน้ำมาก่อนเลย มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าโครงสร้างที่มันยาวเป็นร้อยล้านปีแสงแบบนี้ มันต้องจางมากๆ แน่ ๆ แล้วเราจะมองเห็นหรือสำรวจสิ่งที่มันแทบจะมองไม่เห็น แถมยังใหญ่สุดๆ แบบนั้นได้ยังไงกันคะ มันเหมือนพยายามจะมองเห็นรูปร่างของป่าทั้งป่า ทั้งที่ตัวเองยืนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง
ใช่ครับ เรามองตรงๆไม่เห็นแน่นอน แต่เราใช้เทคนิคที่เรียกว่าการสำรวจการเลื่อนทางแดง หรือ Redshift Surveys ครับ
การเลื่อนทางแดง
ครับ หลักการมันคล้ายๆ เวลาเราฟังเสียงรถพยาบาล พอรถวิ่งห่างออกไป เสียงไซเรนจะต่ำลงใช่ไหมครับ แสงจากกาแล็กซีที่กำลังเคลื่อนที่ห่างจากเราก็เหมือนกัน แสงของมันจะยืดออกไปทางสีแดง เราก็เลยใช้การเลื่อนทางแดงนี้แหละครับ ในการวัดระยะทางและความเร็วของมัน โครงการอย่าง Sloan Digital Sky Survey ก็ใช้หลักการนี้สร้างแผนที่ 3 มิติของจักรวาลขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอเรามีเครื่องมือที่มันทรงพลังแบบนั้น แล้วเริ่มสร้างแผนที่ 3 มิติได้ ต้องมีอะไรที่มันโดดเด่นออกมาจนทำให้นักดาราศาสตร์อ้าปากค้างบ้างแน่ๆเลยใช่ไหมคะ มีการค้นพบไหนที่แบบเป็นไฮไลท์เลยบ้างคะ
มีแน่นอนครับ และมันก็เปลี่ยนความเข้าใจของเราไปเลย นั่นก็คือกำแพงสโลนหรือ Sloan Great Wall ที่ค้นพบในปี 2003 ตอนที่ข้อมูลจาก Sloan Survey ออกมาเป็นภาพแรก ๆ นะครับ ในวงการนี้ฮือฮากันมาก
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันมีความยาวถึง 1.3 พันล้านปีแสงครับ
โห พันล้านปีแสง
กับซึ่งมันใหญ่มาก ใหญ่จนไปท้าทายหลักการพื้นฐานทางจักรวาลวิทยา ที่บอกว่าในสเกลที่ใหญ่มากๆ จักรวาลควรจะดูเหมือนกันทุกที่ แต่กำแพงสโลนี่มันใหญ่เกินขีดจำกัดที่ทฤษฎีอนุญาตไปไกลเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ ถ้ามันใหญ่เกินกว่าที่ทฤษฎีพื้นฐานจะอธิบายได้จริง ๆ ก็แปลว่าแบบจำลองจักรวาลที่เรายึดถือกันมาตลอดอาจจะ มีช่องโหว่ใหญ่เลยสิคะ แล้วกำแพงที่ว่านี้มันมั่นคงแค่ไหนคะ เป็นโครงสร้างที่ยึดกันด้วยแรงโน้มถ่วงจริง ๆ หรือเป็นแค่ภาพลวงตา เป็นแค่การเรียงตัวกันโดยบังเอิญในช่วงเวลาหนึ่ง
เป็นคำถามที่เฉียบมากครับ และนั่นคือประเด็นที่ยังถกเถียงกันอยู่ทุกวันนี้เลย เรายังไม่แน่ใจ100%ว่ามันเป็นโครงสร้างที่ยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงโน้มถ่วงจริง ๆ หรือเป็นแค่การเรียงตัวกันชั่วคราว แต่ที่น่าสนใจคือ ถึงแม้มันจะท้าทายทฤษฎีเดิมนะครับ แบบจำลองคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ๆเนี่ยสามารถจำลองการเกิดของโครงสร้างคล้ายกำแพงแบบนี้ได้แล้ว
อ๋อเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันบอกเราว่า กรอบความเข้าใจของเราอาจจะไม่ผิดทั้งหมด แต่จักรวาลมันซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะมาก ใช่เลยครับ และมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดที่สุด คือถ้ากำแพงกาแล็กซี่เหล่านี้เป็นขอบเขตที่กำหนดความว่างเปล่า มันก็ทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองใหม่ว่า โครงสร้างของจักรวาลที่เราเห็น ถูกกำหนดขึ้นจากสสารที่เรามองเห็น หรือจริง ๆ แล้ว มันถูกกำหนดขึ้นจากความว่างเปล่าอันมหาศาล ที่สสารเหล่านั้นเป็นเพียงผู้ล้อมกรอบอยู่กันแน่
เวลาเรามองดูแผนที่จักรวาลนะคะ เราก็จะเห็นภาพกาแล็กซี่เกาะกันเป็นกระจุก เป็นเหมือนสายใยสวยงามเลย แต่ในภาพที่ใหญ่ที่สุดจริงๆเนี่ย ตามหลักแล้วทุกอย่างมันควรจะกระจายตัวออกไปเท่าๆกันใช่ไหมคะ หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ใหญ่เกินกว่าที่เราเข้าใจซ่อนอยู่
ใช่ครับ นั่นคือสมมุติฐานหลักเลย ที่เราเรียกกันว่า หลักการจักรวาลวิทยา เป็นเหมือนเสาหลักของความเข้าใจเราเลยนะ ที่ว่าในสเกลที่ใหญ่มากๆมากๆ ไม่ว่าจะมองไปทิศไหน เอกภพควรจะหน้าตาเหมือนกันหมด คือเรียบแล้วก็สม่ำเสมอ แต่แล้วก็มีการค้นพบหนึ่งโผล่ขึ้นมา เหมือนเป็นข้อยกเว้นที่มันใหญ่เกินกว่าจะเพิกเฉยได้ นั่นก็คือการมีอยู่ของกลุ่มควอซาขนาดยักษ์ครับ
โอ้โห แค่ชื่อก็ฟังดูน่าเกรงขามแล้วนะคะ กลุ่มคัวซาขนาดยักษ์ มันคืออะไรกันแน่คะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ลองนึกภาพควอซาก่อนนะ ควอซาเนี่ยคือใจกลางกาแล็กซีที่สว่างที่สุดในเอกภพเลย เพราะว่ามีหลุมดำมวลยิ่งยวดตรงกลางกำลังกลืนกินสสารรอบๆอย่างมหาศาล แล้วก็ปลดปล่อยพลังงานออกมา ทีนี้กลุ่มควอซาขนาดยักษ์ ก็คือการรวมตัวของควอซาสว่างสว่างพวกนี้แหละครับ หลายสิบแห่งเลยนะ ไม่ใช่แค่กระจุกกาแล็กซีธรรมดา แต่มันคือโครงสร้างที่เชื่อมโยงกัน แล้วก็แผ่ขยายอาณาเขตออกไปกว้างกว่า 2,000 ล้านปีแสง
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ 2,000 ล้านปีแสง แต่ในทางดาราศาสตร์เนี่ย การที่วัตถุมาเรียงตัวกันในแนวสายตาเรามันเกิดขึ้นได้ตลอดไม่ใช่หรอคะ เหมือนเวลาเรามองดาวบนฟ้าแล้วจินตนาการเป็นกลุ่มดาว อะไรแบบนั้น ทั้งที่จริง ๆ ดาวแต่ละดวงอาจจะอยู่ห่างกันลิบลับเลยก็ได้ อะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่ากรณีนี้มันต่างออกไป ไม่ใช่แค่ภาพลวงตา
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ และนักดาราศาสตร์ก็ต้องพิสูจน์จุดนี้กันหนักมากเหมือนกัน แต่คำตอบก็คือเรามั่นใจว่ามันไม่ใช่ภาพลวงตา หลักฐานสำคัญที่สุดเลยนะ คือค่า redshift
อ๋อ redshift
ใช่ครับ ควาซาทุกดวงในกลุ่มนี้เนี่ยมีค่า redshift ที่ใกล้เคียงกันมาก มากอย่างน่าทึ่งเลย ซึ่งมันเป็นการยืนยันว่าพวกมันทั้งหมดอยู่ในระยะห่างจากโลกเราพอๆกันจริง ๆ แล้วการที่มันมากระจุกตัวกันแน่นขนาดนี้ในพื้นที่เดียวกัน มันมีความสำคัญทางสถิติ เกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญไปได้ครับ
มีตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดไหมคะ ที่เราเคยเจอมา
มีครับ ตัวอย่างที่ดังที่สุดเลย คือโครงสร้างที่ชื่อว่า Huge LQG ค้นพบเมื่อปี 2013 นี่เอง
Huge LQG
ใช่ครับ มันประกอบด้วยควาซาถึง 73 แห่ง และมีความยาววัดจากปลายด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งได้ถึง 4,000 ล้านปีแสง
เดี๋ยว 4,000 ล้านปีแสงเหรอคะ
ใช่ครับ
คือเพื่อให้เห็นภาพ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเรามันกว้างแค่ประมาณแสนปีแสงเองนะ
นี่มันใช่ครับ อันนี้ใหญ่กว่ากาแล็กซี่เราถึง 40,000 เท่า
40,000 เท่า นี่มันไม่ใช่แค่การเจออะไรที่ใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อยแล้วนะคะ มันเหมือนเราเจอไดโนเสาร์เดินอยู่ในสวนหลังบ้านเลยอะค่ะ คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่ที่นั่นตามกฎที่เราเข้าใจ
ถูกต้องครับ ขนาดของมันใหญ่กว่าขีดจำกัดทางทฤษฎี ที่เอกภพควรจะเริ่มเรียบสม่ำเสมอถึง 4 เท่า
แล้วโครงสร้างนี้มันกำลังบอกอะไรเราอะคะ
มันกำลังท้าทายหลักการจักรวาลวิทยาแบบเขาอย่างจังเลยครับ และแบบจำลองมาตรฐานของเอกภพเนี่ย โครงสร้างที่เชื่อมโยงกันและมีขนาดใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ไม่ควรจะมีอยู่ได้
ทำไมล่ะคะ
เพราะเอกภพในยุคแรกเริ่มยังไม่มีเวลามากพอที่จะสร้างอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาได้ การค้นพบนี้เป็นเรื่องที่ คือมันสั่นคลอนสิ่งที่เราเรียนกันมาในตำราฟิสิกส์ดาราศาสตร์เลยทีเดียว
อืม
ตอนนี้ทฤษฎีที่เป็นไปได้ที่สุดก็คือ กลุ่มควาซ่ายักษ์พวกนี้อาจเป็นเหมือนโครงกระดูก หรือแกนกลางของใยคอสมิกในยุคแรกเริ่ม
โครงกระดูกของจักรวาล
ประมาณนั้นเลยครับ มันคือบริเวณที่หนาแน่นไปด้วยแก๊สแล้วก็สสารมืดอย่างผิดปกติ ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้หลุมดำจำนวนมากปะทุขึ้นมาเป็นควาซ่าพร้อมๆกัน และอาจจะเป็นพิมพ์เขียวของสิ่งที่จะวิวัฒนาการไปเป็นกระจุกดาราจักรยิ่งยวดในอนาคต
แปลว่าการค้นพบนี้ไม่ได้เป็นแค่การบันทึกสถิติว่าเราเจอสิ่งที่ใหญ่ที่สุด แต่เป็นการเปิดโปงรอยร้าวในความเข้าใจพื้นฐานที่เรามีต่อเอกภพเลย
ถูกต้องที่สุดครับ มันบังคับให้เราต้องเลือกระหว่าง 2 ความเป็นไปได้ที่น่าทึ่ง 1. คือแบบจำลองพื้นฐานของเอกภพที่เราใช้มาตลอดอาจจะมีข้อบกพร่อง และ 2. คืออาจมีพลังหรือกลไกบางอย่างในจักรวาลยุคแรกเริ่ม ที่เรายังไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า หรือนี่จะเป็นสัญญาณว่าเอกภพในยุคแรกเริ่มนั้น มีความซับซ้อนและเป็นก้อนมากกว่าที่ทฤษฎีของเราเคยทำนายไว้ หรือเราอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไป ในความเข้าใจเกี่ยวกับต้นกำเนิดของทุกสิ่ง เวลาเรานึกถึงอะไรที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลเนี่ย ภาพแรก ๆ ก็คงเป็นดาวฤกษ์ใช่ไหมครับ แต่คำว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยมันขนาดไหนกันแน่ ใหญ่จนกลืนระบบสุริยะเราได้เลยหรือเปล่า
ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยค่ะ เยอะชนิดที่ว่าเราจินตนาการไม่ถูกเลย มีดาวดวงหนึ่งชื่อสตีเวนสัน 218
ครับ
ถ้าเราลองเอามันมาวางแทนดวงอาทิตย์ของเรานะคะ ขอบของดาวดวงนี้จะขยายออกไปเลยวงโคจรของดาวเสาร์ไปอีกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เลยดาวเสาร์ไปเลยเหรอครับ แล้วมันยังเป็นดาวอยู่ได้ยังไง บรรยากาศชั้นนอกมันคงจะร้อนแบบเดือดปุดๆเลยสิ
ก็น่าจะคิดแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่กลับกันเลยค่ะ
อ้าว
นี่แหละค่ะที่น่าทึ่ง คือบรรยากาศชั้นนอกของมันน่ะเบาบางมาก
เบาบางขนาดไหนครับ
เบาจนแทบจะเรียกว่าเป็นสุญญากาศร้อนๆเลยค่ะ มันเหมือนหมอกเรืองแสงขนาดยักษ์มากกว่าจะเป็นวัตถุทึบๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าดาวที่ใหญ่ที่สุดมันเป็นแค่หมอก แล้วอะไรล่ะครับที่มันทั้งใหญ่และหนักแบบจับต้องได้จริง ๆ หรือว่าเราต้องมองไปที่อะไรที่ตรงกันข้ามกันเลย อย่างหลุมดำ
ใช่เลยค่ะ พอเราพูดถึงหลุมดำนี่คือสเกลมันกระโดดไปอีกโลกหนึ่งเลย
ครับ
เรากำลังพูดถึงหลุมดำมวลยิ่งยวดที่ชื่อว่าทอน618 นะคะ มวลของมันเนี่ยมากกว่าดวงอาทิตย์ถึง 40,000 ล้านเท่า
40,000 ล้านเท่า เดี๋ยวนะครับ แต่ผมเคยอ่านเจอว่ามันก่อตัวตั้งแต่ตอนที่เอกภพยังอายุน้อยมากๆเลยใช่ไหมครับ แล้วมันโตทันได้ยังไง มันเหมือนมีอะไรโกงเวลาอยู่หรือเปล่า
นั่นล่ะค่ะ คือใจกลางของปริศนาเลย ตามแบบจำลองปัจจุบันเนี่ย มันไม่ควรจะมีอยู่จริงในยุคนั้น
อืม
ทำให้นักดาราศาสตร์ต้องคิดทฤษฎีใหม่ๆ ขึ้นมา อย่างเช่นทฤษฎีการยุบตัวโดยตรง ที่ว่ากลุ่มก๊าซขนาดยักษ์อาจจะยุบตัวเป็นหลุมดำได้เลย โดยไม่ต้องเกิดเป็นดาวก่อน แต่ก็นั่นแหละค่ะ ยังเป็นแค่แนวคิด
น่าสนใจมากครับ แต่ถึงทอน18 จะใหญ่แค่ไหน มันก็ยังเป็นแค่วัตถุชิ้นเดียวอยู่ดี แล้วถ้าเราซูมออกมาอีกแล้วครับ มีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นอีกไหม
มีค่ะ แล้วมันไม่ใช่วัตถุแล้ว แต่เป็นโครงสร้าง
โครงสร้าง
ใช่ค่ะ เป็นโครงสร้างที่เกิดจากการเรียงตัวของกาแล็กซี่เป็นแสนๆแห่งเลย ลองนึกภาพจักรวาลเป็นเหมือนใยแมงมุมสามมิติขนาดยักษ์ ที่เราเรียกว่าใยจักรวาลหรือ Cosmic Web นะคะ
อ๋อ ที่กาแล็กซี่จะเกาะกลุ่มกันตามเส้นใยพวกนั้น
ใช่เลยค่ะ แล้วบางทีเนี่ยเส้นใยหลาย ๆ เส้นมันก็มาเรียงตัวกันเป็นแผ่นระนาบขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่ากำแพงกาแล็กซี่
เหมือนกำแพงเมืองจีนในอวกาศอย่างนั้นเลยเหรอครับ
คล้าย ๆ กันแต่สเกลนี่คือคนละเรื่องเลยค่ะ ที่ดังที่สุดก็คือกำแพงสโลนอันยิ่งใหญ่ หรือ Sloan Great Wall มันคือแผ่นกาแล็กซี่ที่ยาวถึง 1.3 พันล้านปีแสง
1,300 ล้านปีแสง ตัวเลขนี้มันใหญ่จนน่าสงสัยนะครับ มันขัดกับหลักการที่ว่าในสเกลใหญ่มากๆ เอกภพควรจะหน้าตาเหมือนกันหมดใช่ไหมครับ การมีโครงสร้างแบบนี้อยู่มันเหมือนเป็นข้อยกเว้นที่ใหญ่เกินไป
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ มันท้าทายหลักการจักรวาลวิทยาแบบเต็มๆเลย แต่เรื่องมันยังซับซ้อนกว่านั้นอีกนะคะ
ยังมีอีกเหรอครับ
มีค่ะ เราเจอกับกำแพงเฮอร์คิวลิสโคโรนาโบริลิสที่อาจจะยาวถึง 10,000 ล้านปีแสง
หมื่นล้านปีแสงเดี๋ยวนะครับ นั่นมันเกือบจะเท่าขนาดของเอกภพที่เราสังเกตได้แล้วนะ แล้วเราเห็นมันได้ยังไงครับ ใช้กล้องโทรทัศน์ส่องไปเจอเหรอ
เราไม่ได้เห็นมันโดยตรงค่ะ
อ้าว
แต่เราอนุมานว่ามันมีอยู่จากการกระจุกตัวที่ผิดปกติมาก ๆ ของการระเบิดของรังสีแกมมาหรือ GRB
อ๋อ การระเบิดที่รุนแรงที่สุดในจักรวาล
ใช่ค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยมันควรจะเกิดแบบสุ่มๆ กระจายไปทั่วท้องฟ้าใช่ไหมคะ
อืม
แต่ในบริเวณนั้นน่ะ นักดาราศาสตร์กลับเจอว่ามันเกิดถี่กว่าปกติมาก เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดกาแล็กซี่มหาศาลให้ไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้น
แปลว่าเราไม่ได้เห็นตัวกำแพงจริง ๆ แต่เราเห็นแค่เหมือนเป็นเงาของมันผ่านปรากฏการณ์อื่น แล้วแบบนี้เราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่ามันไม่ใช่แค่ความบังเอิญทางสถิติ หรือเป็นแค่สมองเราเองที่พยายามหารูปแบบในข้อมูลจนเห็นภาพลวงตาขึ้นมา
วิทยาศาสตร์ แต่ว่า ไม่ว่าโครงสร้างพวกนี้จะใหญ่แค่ไหนนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย การมองเห็นของเรามันก็มีขีดจำกัด
ขีดจำกัดเหรอครับ
ค่ะ เราถูกจำกัดโดยสิ่งที่เรียกว่าขอบฟ้าอนุภาค ซึ่งก็คือระยะทางไกลที่สุดที่แสงสามารถเดินทางมาถึงเราได้ นับตั้งแต่เกิดบิ๊กแบง
หมายความว่าต่อให้มีโครงสร้างที่ใหญ่กว่ากำแพงเฮอร์คิวลิสเป็น 10 เท่าอยู่นอกขอบเขตนั้น เราก็จะไม่มีวันมองเห็นมันได้เลย แล้วใครจะบอกได้ล่ะครับว่าจักรวาลที่อยู่ไกลเกินกว่าที่เราจะรับรู้ได้ จะยังคงใช้กฎฟิสิกส์ชุดเดียวกับที่เรารู้จัก
เวลาเรามองภาพแผนที่จักรวาลนะคะ เรามักจะตื่นตาไปกับพวกโครงข่ายกาแล็กซี่ที่สว่างไสว แต่ถ้าเราลองมองเข้าไปในความมืดที่คั่นอยู่ระหว่างเส้นใยพวกนั้น เราจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่า Cosmic Void หรือความว่างเปล่าแห่งจักรวาล แต่คำถามก็คือไอ้ที่เรียกว่าความว่างเปล่าเนี่ย มันคือไม่มีอะไรเลยจริงๆเหรอคะ แล้วทำไมความไม่มีอะไรถึงถูกนับว่าเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดได้
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบว่างเปล่าจริง ๆ แต่มันคือบริเวณความหนาแน่นต่ำหรือ underdense regions คือมีกาแล็กซี่มีสสารน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของเอกภพแบบมหาศาลเลย
น้อยกว่าขนาดไหนคะ พอจะมีตัวอย่างไหม
มีครับ ลองนึกภาพ Boötes Void หรือ Boötes Void นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางมันตั้ง 330 ล้านปีแสง ในพื้นที่ขนาดนั้นน่ะ ตามหลักแล้วควรจะมีกาแล็กซี่เป็นพันๆแห่งเลย แต่เรากลับเจอแค่ประมาณ 60 แห่งเท่านั้นเอง
60 แห่ง นึกภาพตามแล้วน่าขนลุกเลยนะคะ มันเหมือนเราขับรถข้ามทวีป แต่ตลอดทางกลับเจอเมืองอยู่แค่ไม่กี่เมือง คงจะรู้สึกเว้งว้างมากๆ แล้วกาแล็กซี่ที่ควรจะอยู่ตรงนั้น มันหายไปไหนหมดล่ะคะ
มันไม่ได้หายไปไหนครับ แต่ว่ามันถูกดึงออกไป คือย้อนกลับไปในยุคแรก ๆ ของเอกภพเลย บริเวณไหนที่มีสสารหนาแน่นกว่านิดหน่อย มันก็จะเริ่มทำตัวเป็นศูนย์กลางแรงโน้มถ่วง แล้วก็ดึงดูดสสารจากรอบๆ เข้ามารวมกัน กลายเป็นเส้นใหญ่ เป็นกระจุกกาแล็กซี่ที่เราเห็นกัน
อ๋อ
ส่วนบริเวณที่ถูกดึงสสารออกไป ก็เลยยิ่งขยายตัวแล้วก็ว่างเปล่ามากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นวอยขนาดมหึมาเนี่ยแหละครับ
แสดงว่า คือความว่างเปล่าพวกนี้มันก็เป็นเหมือนผลที่ตามมาตามธรรมชาติ ของการก่อตัวของโครงสร้างในจักรวาล แล้วการมีอยู่ของมันส่งผลกระทบอะไรที่มันแปลกๆต่อสิ่งที่เราสังเกตเห็นจากโลกบ้างไหมคะ
ส่งผลอย่างมากเลยครับ และมันก็นำเราไปสู่หนึ่งในปริศนาที่ลึกลับที่สุดของวงการจักรวาลวิทยาเลย นั่นก็คือจุดเย็น หรือ CMB Cold Spot
อ๋อ ในภาพถ่ายรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาลใช่ไหมคะ ที่เหมือนเป็นภาพแรกเกิดของเอกภพ ซึ่งภาพนั้นมันน่าทึ่งมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเอกภพยุคแรกๆเนี่ยมีอุณหภูมิสม่ำเสมอเท่ากันแทบจะทุกที่เลย แต่เจ้าจุดนี้กลับเย็นกว่าปกติอย่างผิดสังเกต
ใช่เลยครับ และที่น่าสงสัยที่สุดก็คือพอตอนที่นักดาราศาสตร์หันกล้องโทรทรรศน์ไปสำรวจในทิศทางเดียวกับจุดเย็นนั้นพอดีเป๊ะ พวกเขาค้นพบ Eridanus Supervoid หนึ่งในวอยที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอเลย ขนาดมันกว้างได้ถึง 1,000 ล้านปีแสง
1,000 ล้านปีแสง
ครับ มันใหญ่มาก และนั่นก็ทำให้เกิดทฤษฎีที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดขึ้นมา ที่เรียกว่าปรากฏการณ์แซ็กซ์วูดแบบบูรณาการ
แค่ชื่อก็ฟังดูซับซ้อนแล้วนะคะ
หลักการของมันจริง ๆ เข้าใจได้ไม่ยากครับ ลองนึกภาพว่าแสงจาก CMB เป็นเหมือนนักปั่นจักรยานที่ต้องเดินทางผ่านหุบเขา ปกติแล้วพลังงานที่ได้มาตอนปั่นลงเขาเนี่ย มันก็จะถูกใช้ไปจนหมดตอนที่ต้องปั่นขึ้นจากอีกฝั่งแต่กรณีของ
ค่ะ
Super Void หุบเขาแห่งเนี้ยมันไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ ครับ เพราะเอกภพกำลังขยายตัว Void เองก็กำลังขยายตัวแล้วก็ตื้นขึ้นเรื่อย ๆ
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าตอนที่แสงเดินทางลงไปในวอย มันได้พลังงานมา แต่ตอนที่ต้องปีนกลับออกมา วอยมันขยายตัวจนทางขึ้นมันชันน้อยลง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
แสงเลยใช้พลังงานตอนปีนออกไม่เท่ากับที่ได้มาตอนแรก
ใช่ครับ มันเลยออกมาจากวอยในสภาพที่เหนื่อยกว่าเดิม คือสูญเสียพลังงานสุทธิไปนิดหน่อย และแสงที่พลังงานต่ำลงนี้เอง ที่เราสังเกตเห็นจากโลกว่า มีอุณหภูมิต่ำลง หรือก็คือจุดเย็นนั่นเองครับ
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าซูเปอร์วอยเป็นต้นเหตุของจุดเย็น ปริศนาก็คลี่คลายแล้วสิคะ ดูเหมือนจะลงตัวไปหมดเลยนะ
นั่นคือจุดที่เรื่องราวมันซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ เพราะเมื่อนักวิทยาศาสตร์นำข้อมูลทั้งหมดมาคำนวณอย่างละเอียดแล้วเนี่ย พวกเขาพบว่าซูเปอร์วอยที่เราเจอถึงจะใหญ่มาก แต่ก็ยังดูไม่ใหญ่พอ และก็ไม่ว่างเปล่ามากพอที่จะสร้างจุดเย็นที่ลึกขนาดนั้นได้
เอ้า
ครับ ตัวเลขมันยังไม่สอดคล้องกันแบบ100%มันอธิบายความเย็นได้แค่บางส่วนเท่านั้น
แปลว่าอาจจะมีอย่างอื่นซ่อนอยู่ในนั้นอีก หรือไม่ก็มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่สองอย่างนี้มาอยู่ในแนวเดียวกันพอดี
เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยครับ อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญทางสถิติ หรือบางทีจุดเย็นอาจจะเป็นร่องรอยของฟิสิกส์ใหม่ๆ ที่เรายังไม่เข้าใจเลยก็ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลงเหลือมาจากยุคกำเนิดเอกภพจริง ๆ มันเลยทำให้เราเห็นว่าโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล อาจจะไม่ใช่สิ่งที่มีสสารหนาแน่นที่สุด แต่คือความว่างเปล่าอันกว้างใหญ่นี้เอง และมันก็เป็นที่ซ่อนของปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งที่ยังไม่มีใครตอบได้
หรือว่าคำใบ้ที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับธรรมชาติของเอกภพอาจจะไม่ได้ซ่อนอยู่ในแสงสว่างของกาแล็กซีแต่อยู่ในความเงียบสงัดของความว่างเปล่าที่คั่นกลางระหว่างพวกมัน คือถ้าเราลองนึกภาพแผนที่ของจักรวาลที่เรามีนะคะ ภาพที่มันสมบูรณ์ที่สุดเลย ไอภาพแสงแรกสุดหลัง Big Bang ที่เรียกว่า Cosmic Microwave Background หรือ CMB ตามหลักแล้วภาพนี้มันควรจะดู สม่ำเสมอเท่ากันหมดในทุกทิศทางใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่ามันมีอยู่จุดหนึ่ง เป็นจุดสีน้ำเงินเข้มขนาดใหญ่ ที่มันเย็นกว่าบริเวณอื่นอย่างน่ากลัวเลย เขาเรียกกันว่าจุดเย็น เหมือนเป็นรอยตำหนิบนภาพถ่ายแรกของจักรวาลเลยค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นปริศนาที่ ใหญ่มากจริง ๆ จุดนี้อยู่ในกลุ่มดาวแม่น้ำอิริดานัส และมันก็ไม่ใช่เล็ก ๆ เลยนะ ใหญ่กว่าดวงจันทร์เต็มดวงบนฟ้าเรา 20 เท่าได้
20 เท่า
ครับ ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์ก็คิดว่า หรือจะเป็นแค่ข้อมูลผิดพลาด หรือไม่ก็แค่เรื่องบังเอิญทางสถิติเฉยๆ แต่พอเราส่งดาวเทียมแพลงค์ที่มันแม่นยำกว่าเดิมขึ้นไปดู มันก็ยังเห็นจุดเย็นนี้อยู่ที่เดิมเป๊ะๆ ชัดเหมือนเดิม นั่นแหละครับที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าตื่นเต้นขึ้นมาทันที เพราะมันหมายความว่ามันคือของจริง
ของจริงที่ทั้งใหญ่แล้วก็เย็นกว่าที่มันควรจะเป็น ถ้ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะ มีทฤษฎีไหนพอจะอธิบายเรื่องนี้ได้บ้างไหม
มีผู้ต้องสงสัยหลักอยู่หนึ่งรายครับ คือในทิศทางเดียวกับที่เรามองเห็นจุดเย็นพอดีเป๊ะๆเลยเนี่ย นักดาราศาสตร์ไปค้นพบโครงสร้างที่อาจจะใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในจักรวาล เขาเรียกมันว่า อภิมหาช่องว่างอิริดานัส หรือ Eridanus Supervoid ครับ
เดี๋ยวนะคะ ช่องว่าง หมายถึงความว่างเปล่าเหรอคะ ดิฉันเคยได้ยินมาว่าโครงสร้างจักรวาลโดยรวม มันจะเหมือนใยแมงมุม คือมีส่วนที่เป็นกระจุกกาแล็กซี่หนาแน่น แล้วก็มีส่วนที่เป็นช่องว่างโล่งๆ นี่คือหนึ่งในช่องว่างพวกนั้น แต่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าใหญ่เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ แต่คำว่าพิเศษของมันเนี่ย มันอาจจะพิเศษกว่าที่เราจินตนาการไว้เยอะมาก ช่องว่างนี้มันกว้างถึงประมาณ 1,000 ล้านปีแสงครับ
1,000 ล้านปีแสง โห นั่นมันใหญ่จนนึกภาพตามไม่ออกเลยนะคะ แปลว่าแสงต้องใช้เวลาเป็นพันล้านปีเพื่อเดินทางจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งของความไม่มีอะไรเนี่ยนะ แล้วความว่างเปล่าขนาดมหึมาแบบเนี้ยมันไปทำให้เกิดจุดที่เย็นลงได้ยังไงกันล่ะคะ มันฟังดูสวนทางกันมากๆเลย
ตรงนี้แหละครับที่มันน่าทึ่งที่สุด มันเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Integrated Sachs-Wolfe Effect คือลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ แสงจาก CMB เนี่ยก็เหมือนลูกแก้วร้อนๆที่เดินทางข้ามจักรวาลมาหาเรา พอเดินทางมาถึงขอบของอภิมหาช่องว่าง มันก็เหมือนกลิ้งลงเนินนะครับ แรงโน้มถ่วงที่มันเบาบางในนั้น จะดึงมันเข้าไปทำให้แสงได้พลังงานเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ในระหว่างที่แสงกำลังเดินทางข้ามช่องว่างนั้นน่ะ เอกภพเราก็ขยายตัวอยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้เนินฝั่งขาออกที่แสงจะต้องปีนกลับขึ้นมา มันตื้นกว่าฝั่งเข้าครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอเนินฝั่งขาออกมันตื้นกว่า แสงก็เลยใช้พลังงานปีนออกมาน้อยกว่าพลังงานที่ได้ตอนเข้าไป ผลสุดท้ายคือมันเสียพลังงานไปนิดหน่อย พอมาถึงเราก็เลยดูเย็นลง แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ทฤษฎีนี้มันสวยงามแล้วก็สมเหตุสมผลมาก จนมันเกือบจะเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วครับ เกือบ
คำว่าเกือบนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจ มันมีช่องโหว่อะไรในทฤษฎีนี้หรอคะ หรือว่าการคำนวณมันผิดพลาดตรงไหน
ปัญหามันอยู่ที่ตัวเลขครับ คือพอเราลองคำนวณดูจริง ๆ เนี่ย ผลกระทบจากไอ้เจ้า Eridanus Supervoid ตามลำพัง มันอธิบายความเย็นของจุดเย็นได้แค่ประมาณ 10-20%เท่านั้นเอง
แค่นั้นเองเหรอคะ
ครับ พูดง่ายๆก็คือช่องว่างนี้มันยังใหญ่ไม่พอ หรือยังว่างไม่พอที่จะสร้างจุดที่เย็นจัดได้ขนาดนั้น ตัวเลขมันยังห่างกันเยอะเกินไปที่จะเรียกว่าเป็นคำตอบได้ครับ
หมายความว่าผู้ต้องสงสัยหลักของเรามีหลักฐานที่อยู่ไม่สมบูรณ์เหรอคะเนี่ย <laughs> โอ้โห นี่มันพลิกล็อกเลยนะคะ แล้วแบบนี้นักวิทยาศาสตร์คิดว่ายังไงกันต่อล่ะคะ หรือว่ามันอาจจะมีช่องว่างเล็กๆ อื่นๆ ซ้อนกันอยู่ข้างหลังอีกทำให้ผลมันแรงขึ้น
มันก็เป็นหนึ่งในความเป็นไปได้ครับว่าอาจจะเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็น เป็นช่องว่างหลาย ๆ อันมาเรียงกันในแนวสายตาพอดี แต่การที่คำอธิบายมันยังไม่ลงตัวนี่แหละครับ ที่มันเปิดประตูไปสู่ทฤษฎีที่มันหลุดโลกไปกว่านั้นมาก บางคนเสนอว่าจุดเย็นนี้อาจไม่ใช่ผลจากโครงสร้างอะไรในยุคปัจจุบันเลย แต่อาจเป็นของที่เก่าแก่กว่านั้นมาก อาจเป็นเหมือนรอยแผลเป็นที่ถูกประทับไว้บนจักรวาลตั้งแต่เสี้ยววินาทีแรกที่มันเกิดเลยก็ได้
รอยแผลเป็นจากตอนกำเนิดจักรวาล ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เข้าไปใหญ่เลยนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง มันอาจจะเป็นหลักฐานของอะไรได้บ้างล่ะคะ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ มันอาจจะเป็นหน้าต่างบานแรกเลยที่เปิดไปสู่ฟิสิกส์รูปแบบใหม่ ที่นอกเหนือไปจากทฤษฎีมาตรฐานที่เราเข้าใจกันอยู่ คือมีบางทฤษฎีที่ล้ำมาก ๆ ถึงขั้นบอกว่ามันอาจจะเป็นรอยช้ำที่เกิดจากการที่จักรวาลของเรา ไปกระทบกับจักรวาลอื่นในพหุภพ
ว้าว จากแค่จุดสีน้ำเงินบนแผนที่ กลายเป็นความเป็นไปได้ที่จะเจอจักรวาลอื่นได้เลยเหรอคะ สรุปแล้วปริศนานี้ก็ยังคงอยู่สินะคะ มันอาจจะเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด หรือมันอาจจะเป็นสิ่งบอกใบ้แรกที่ชี้ไปยังกฎเกณฑ์ของจักรวาลที่เรายังไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยก็ได้